สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านส.ศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอ Notebook ASUS นะคะ สเปค i3 Gen 10 RAM 4 SSD 512 หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้วนะคะ มาดูสภาพเครื่องกันนะคะ สติกเกอร์ไม่หลุดไม่ลอกนะคะ คีย์บอร์ดก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกไม่ลายนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ นี่ใช้ได้ทุกช่องนะคะ ใช้ได้ทุกช่องค่ะ ดูฝาหลังนะคะ ฝาหลังตัวนี้ยังมีสติกเกอร์ติดอยู่นะคะ ที่มากับเครื่อง ร้านยังไม่ได้แกะออก ด้านหลังน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตัวนี้เครื่องออกปี 2020 ค่ะ อายุเครื่อง 3 ปีนะคะ ตัวนี้น็อตอยู่ครบทุกตัวค่ะ ด้านหลังก็จะมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานเล็กน้อยค่ะ มาดูข้างในกันนะคะ ฟังเสียง YouTube นะคะ ลงวินให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ นี่ลำโพงไม่แตกนะคะ แบตก็ใช้ได้ทนอยู่นะคะตัวนี้ สนใจสอบถามหน้าเพจได้เลยนะคะ ส.ศิริร้อยเอ็ดค่ะ